สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่0นะกับ Binance ไทยนะ หรือกราฟ Binance นั่นเองนะ ก็วันนี้ก็เปิดเป็นอย่างทางการเราวันที่ 16 มกรานะ อันนี้ก็จะเป็นการสมัครนะ แค่สมัครเนี่ย และแชร์ลิงก์ก็รับเงินฟรีนะ ลิงก์ก็จะมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอลิงก์ Binance Gulf ไทยนะสมัครก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่ก็จะเป็นการสมัครนะ ไม่ได้เป็นการเทรดอะไรนะ มาเริ่มกันอันดับแรกเนี่ยก็สมัครผ่านลิงก์ผมไว้ก่อนละกันใต้คลิปนะ แล้วใครก็จะเลือกโหลดแอปเนี่ย อันนี้เป็นที่ผมดูใน Play Store นะ ถ้าพิมพ์ว่า Binance เนี่ย มันก็จะขึ้นมาประมาณ 3 ตัว อันนี้ในบน Play Store นะ App Store ไม่มั่นใจนะ มันจะขึ้นกี่ตัวนะ อันนี้คือเป็น Binance หลักเนี่ย ยอดดาวน์โหลด 100 ล้านนะ ต้องดูของจริงก่อนนะ เดี๋ยวของปลอมจะขึ้นมานะ 100 ล้านนี่ของจริงแน่นอนนะ Binance หลักนะ แล้วก็จะมี Binance TR ผมก็ไม่รู้คือ Binance อะไรเหมือนกัน ยอดดาวน์โหลด 5,000 นะ และส่วน Binance ไทยเนี่ย Binance ไทยนี่ก็ เห็นมีกระแสมาสักพักแล้วนะ แต่ว่ายอดคนดาวน์โหลดก็หมื่นคนเลยนะก็ไปดาวน์โหลด แล้วถ้าใครจะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ หน้าสมัครก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ใส่อีเมล ใส่ รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่าน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นรหัสผ่าน อันนี้คือลิงก์แนะนำนะครับ ลิงก์แนะนำ นะ ก็ จริงๆมันจะขึ้นนะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยินยอมเลขอันนี้ก็ยินยอมรับ SMS มาสมัครกันเลยนะครับ เสริมเล็กน้อยตอนใส่รหัสผ่านควรจะเป็นแบบว่าตัวหนังสือตัวใหญ่ตัวเล็กนะ ตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วตามด้วย ตัวเลข แล้วก็ตามด้วยอักขระปิดก็ได้ อย่างสมมุติว่าเป็นเบอร์โทรเราก็แล้วกัน เราอาจจะเป็น A ใหญ่ C เล็ก แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนะ แล้วก็ปิดด้วยสัญลักษณ์เช่น ดอกจันแอดหรืออะไรอื่นก็ได้นะมันจะเป็นครบของเขาเพราะรหัสผ่านจะเป็นคาดเดายาก เพราะว่าถ้ามันเป็นรหัสพวกคริปโตเคอเรนซีมันจะเป็นทำนองนี้ แต่ว่าถ้าเป็นรหัสแบบธรรมดาพวกอักขระพวกตัวเล็กตัวใหญ่มันไม่ให้ใส่นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ พวกรหัสคริปโตเขาจะไปใส่แนวนี้นะ โอเค เริ่มกันต่อ มีบัญชีสมมติเรากด กดแล้วนะ มันก็จะเป็นกดตรวจสอบบอทให้ลากไปตรงจิ๊กซอว์นี่นะ ตรวจสอบบอท หลังจากที่เรากดตรวจสอบบอทแล้วนะเรามันก็จะมีข้อความให้เรา เลข 6 ตัวภายใน 1 นาทีไปใส่เราก็ไปใส่นะก็นี่เป็นขั้นตอนการสมัครก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะโอเคก็ง่ายๆนะขั้นตอนการสมัครขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะก็เดี๋ยว EP หน้าก็เจอกันใหม่นะในกับ Binance ไทยนะก็คงคล้ายๆกับ Binance ต่างประเทศนะแต่อาจจะมี ข้อกฎระเบียบอาจจะเข้มกว่าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะโอเค EP หน้าเรามาต่อกันใหม่ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะกระทู้นะโพสต์จางกดคนนึงคลิกเพื่อสนับสนุนช่องนะ แล้วก็การันเทรด นะ Binance ไทยนะดีกราฟไทยการันเทรดคริปโต Binance หลักนะ เปิดมา 5 ปีถึง 6 ปี Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมนะเว็บเทรดคริปโตอันดับ 1 ของโลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลก เปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำนะมีระบบเทรด margin ยอดเยี่ยม Gate.io LBank สายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย